เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทาง ไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่ง พูดคุยนะครับเข้ามานั่งทักทายนะครับแฟนคลับทุกๆท่าน ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องทางคลิปวิดีโอก็ เมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนะครับดูดีและก็มีประโยชน์ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมเข้ามาช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะ หรือไม่ก็เข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่ามีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็มีดหมอหลวงพ่อลุ่งมีดหมอหลวงพ่อกวยและมีดหมอหลวงพ่อ เงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ที่กล่าวมาก็เริ่มแต่ว่าเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ อาจจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองและก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับก็ที่ไม่ได้กล่าวมาก็ ต้องบอกว่า มีมากมายเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านครับเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 329 1496 เบอร์ 086 329 1496 ก็โทรเข้ามาได้ในทุกๆวันนะครับนะเรียกว่าในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้แทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับทางช่องทาง YouTube นี่ค่อนข้างที่จะมากนะ เพราะนั้นก็เลยต้องได้พูด เรียกว่าเรื่อง กฎจรรยาบรรณเอาไว้กันเป็นประจำนะ ก็ ตอบได้ทุกคำถามนะครับนะตอบให้ทุกคำถามยกเว้นคำถามเดียวนะก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูแล้วเหมือนจะดีนะสำหรับท่านใหม่ๆนะ เป็นคำถามคำตอบฟังดูแล้วเหมือนจะดีแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะ เพราะส่วนใหญ่ก็นะครับก็คือคนที่ถามเข้ามาก็คือส่วนใหญ่ก็จะไปปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนั่นแหละนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้อง ทันหลวงพ่อเท่านั้นนะครับนะถ้าไปตอบคำอื่นก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ อย่าลืมนะครับสำหรับที่เข้ามาท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่า จงเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์หรือว่าแม้กระทั่งคำพูดของผมเองนะครับเมื่อพูดไปแล้ว มัน ไม่ได้มีประโยชน์นะครับถ้ามันเป็นหรือว่าเป็นคำขยะนะต่างๆพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะ ให้เลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานเท่านั้นจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยแต่จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคนจริงนะประมาณนี้เลยนะครับก็ หมายความว่าก็ไม่ว่าผมจะพูดนะครับนะ คำไหนไปก็ตามนะครับหากท่านฟังแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะถือว่าเป็นคำพูดที่เป็นขยะทันทีนะครับทิ้งไปได้เลยนะ ทิ้งไปได้เลยนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็ในนำนะครับนะที่ใช้ มีดที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ผมได้คัดเลือกนะครับเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ก็คือที่สำคัญคือไม่ได้มา สอนกันนะครับนะอย่าถือว่ามาสอนกันแต่ผมต้องการนำเอาความ เขาเรียกว่ามีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้ พยายามที่จะนำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ จะมีหลากหลายยุคด้วยกันนะท่านได้แบ่งเอาไว้ ก็จะมี3ยุคด้วยกันใหญ่ๆนะครับเช่นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายก็ดีนะ แต่วันนี้ผมมีมีดยุคปลายนะครับจะมาให้ท่านได้รับชมก็คือเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะจะมาเปิดให้ท่านชมนะแต่ส่วนที่วางไว้บนหน้ากล้องก็จะให้ท่านได้ รับชมไปด้วยนะครับนะแต่ก็ไม่ได้เปิดให้ชมนะแต่ที่จะเปิดให้ชมก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เอาล่ะครับพอพูดถึงมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับเราก็มาชมมีดเล่มนี้กันดูนะ นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นมีดด้ามงานะครับนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ ที่สำคัญก็ เป็นมีดยุคกลางของท่านนะครับนะมีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ที่7 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ประมาณ11 นิ้วนะ11 นิ้วมีดเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับก็คือ ในส่วนสำคัญนะก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของภายในก็ มาชมกันในส่วนของภายนอกนะครับนะให้ จะซะก่อนนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ เป็นมีดที่นะครับมีดยุคปลายเนี่ยก็จะมีความปราณีตในการเขาเรียกว่ามีความพิถีพิถันในการ สร้างนะ จะสังเกตได้ว่านะครับนะจะ ถ้าเปรียบเทียบกับมีดยุคต้นเนี่ยก็ มีดยุคต้นจะสวยนะครับสู้มีดยุคกลางกับมีดยุคปลายไม่ได้นะแต่ที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้เป็นมีดยุคปลายนะครับนะ เปรียบเสมือนเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับเล่มนี้นะ ตรง ปลายเขาเรียกว่าฝักนะครับโคนของฝักแล้วก็ปลายของฝักเนี่ยก็จะ มีความเขาเรียกว่าหุ้มด้วยนาคนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะก็จะหุ้มด้วยนาคนะครับ นาคหัวท้ายของฝักเลยนะครับอันนี้เป็น ส่วนของปลายฝักนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงโคนของฝักนี่นะติดกับกันมีดเลยนะครับนะ ก็ถือว่านะครับใน มีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆก็คือ1ก็จะเป็นส่วนของฝักนี่แหละนะ พูดถึงฝักเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าแหมรัดแหมหุ้มนะครับนะ ก็ถ้าเป็นแหมยุคกลางและยุคปลายเนี่ยก็ถือว่าได้ผ่านการพัฒนานะครับถือว่าได้ออกแบบมาดีนะ เพิ่มความ งดงามเพิ่มความวิจิตรก็คือเข้ามานะ มีความ งดงามนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่นำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นแหมที่นำมารัดนะก็ ถือว่าเป็นมีดที่ได้รับเขาเรียกว่าเป็น มีความเป็นมาตรฐานแล้วนะครับนะไม่เหมือนกับมีดยุคต้นนะ เอาล่ะครับพอชมในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วก็ ลองไปชมในส่วนของภายในนะครับนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนะ พูดถึงภายในก็จะเป็นในส่วนของใบ นะครับนะ นี่นะครับปลดล็อกนะครับปลดล็อกแล้วก็ ชักใบออกมานะ นะครับก็จะ ถ้าพูดถึงใบนะครับก็จะเป็น ศิลปะนะครับนะของช่างสอนนะ เป็นมีด นะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับใบมีความยาวทั้งหมดก็อยู่ที่7นิ้วนะครับนะ อยู่ที่7นิ้วนะ นี่ก็ เอามาให้ท่านได้ชมนะครับส่วนสันของมีดก็เรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะครับนะ หนามากเลยทีเดียวแหละนะ นี่ก็นะครับพยายามจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็นี่ก็พยายามที่จะให้ท่านได้เห็นเขาเรียกว่าจุดสำคัญสำคัญว่ากันง่ายๆนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าศิลปะของช่างฉิมนะครับนะเป็นการตอกลายน่องสิงถ้าพูดถึง ช่างฉิมท่านก็จะเป็นช่างเบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพนะ นี่นะครับของทางวัดหนองโพนะ เป็นนอกจากเป็นช่างที่จะมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือท่านมีความซื่อตรงนะครับมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพและต่อหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ นี่แหละครับก็เป็นช่างที่ มี ฝีไม้ลายมือค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพนะ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับท่านจะมีฝีไม้ลายมือโดดเด่นทางด้าน การตอกน่องสิงนี่แหละนะ เรียกว่าเป็นที่นิยมของ ผู้คนค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนะ ช่างในยุคนั้นสมัยนั้นก็ที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกนะครับได้คัดสรรเอาไว้ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะครับก็จะไปช่างซ้อน ช่างแม้นช่างไข่แล้วก็ช่างถิ่นช่างถมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหลายๆช่างที่ไม่ได้เอ่ยมานะครับก็ ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่เกิดขึ้นในยุคกลางนะ เป็นช่างที่ ในเขตอำเภอพยุหะนะครับคีรีนี่แหละนะครับเขตจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็น ลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนะ ถ้าเราไม่มีช่างยุคต้นหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านกันนั่นแหละนะครับนะ นั่นแหละครับท่านเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ถ่ายทอดเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะครับวิชาการตีมีดการสร้างมีดนะ ให้กับทาง เขาเรียกว่าช่างยุคกลางนะที่เราได้รู้จักกันในยุคปัจจุบันนะครับแต่บังเอิญว่าช่างยุคต้นๆหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านเนี่ยก็หลวงพ่อก็ไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้เลยนะ เขาเรียกว่า อยู่ในก่อนเขาเรียกว่าก่อนยุคนะครับนะก่อนยุคที่จะมาพัฒนานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับนี่นะ ถือว่าเป็นมีดที่ ได้ผ่านการนะครับก็คือ เขาเรียกว่าคัดสรรนะครับนะ มาเป็นอย่างดีนะเดี๋ยวก็นะครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตก็จะดึงนะครับนะ อาจจะแน่นนิดนึงจะแน่นนิดนึงนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ เรียกว่าชักใบออกมานะครับนะ แล้วก็ให้ท่านดูในส่วนของ ภายในของฝักบ้างละนะ เมื่อสักครู่นี้ก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะทีนี้พอหลังจากที่เรา ดูจากภายนอกไปแล้วก็ลองดูในส่วนของภายในบ้างนะ นี่นะครับก็เรียกว่า ข้างนอกก็เห็นว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะเก่ายิ่งกว่านะครับนะ นี่นะครับก็ เอามาให้ท่านได้ชมเอามาให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่นะครับ งดงามนะครับเรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ แหมรัดปลายของฝักนะครับแหมรัดปลายของฝักนะ ก็เรียกว่าเป็น วัสดุที่มีความงดงามนะครับนะต้องบอกว่าวัสดุที่มีความงดงามนะเอาล่ะครับขออนุญาตจะวางในส่วนของใบเอาไว้นะครับที่นี้เราก็มา ชมในส่วนของ ใบนะครับให้เต็มๆดูเลยนะ นะครับอันนี้ก็จะไล่ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ การตอกลายก็ตอกด้วยเขาเรียกว่าแนวคมชัดลึกนะครับนะ แล้วก็การเซาะล่องนะครับก็จะบ่งบอกการ เซาะด้วยมือนะการเซาะด้วยมือนะครับนะ ก็ ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ก็จะ บนใบมีดนั้นก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะเป็น คราบไคลที่ฝังลึกนะครับอยู่บนใบมีดอันนี้ผมพยายามซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับได้เห็นรายละเอียดที่ ชัดๆว่ากันง่ายนะ ท่านจะ เห็นนะครับความ เรียกว่ามนต์เสน่ห์ของมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับส่วนปลายนะครับสันมีดนี่ก็จะเป็นสันปลาหมอนะ เป็นสันปลาหมอนะครับนี่ก็นะ ที่ท่าน เห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ารูปลักษณ์นะครับนะของ ความงดงามของมีดเล่มนี้ว่ากันง่ายๆนะ นี่นะครับก็เรียกว่า งดงามจริงๆนะครับงดงามจริงๆนะ ผมก็จะค่อยๆเลื่อนนะครับให้ท่านได้รับชมนะ ก็คือเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะท่านก็ ติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับอยากจะติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็ กดเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับ0863291496นะ เบอร์ 0863291496นะครับก็ ท่านสามารถที่จะ โทรติดต่อสอบถามนะครับก็คือ กันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละนะ นะครับติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นได้เลยนะครับก็กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ ก็ อยากให้ท่านลองดูด้วยสายตาของท่านก่อนนะครับเมื่อดูแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับนะ นะครับผมเน้นก็คืออยากจะให้ท่านโทรเข้ามานะครับนะติดต่อสอบถามกันนะ ก็ นี่นะครับนะสันมีดเรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นน่องสิงที่ ผู้คนนะครับนะ ใครๆก็จะมีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะ เอาละครับพอชมในส่วนของใบไปแล้วเราก็มาดูในส่วนของกันนะ กันมีดก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับที่ เอาไว้ใน กันหรือเรียกว่าถ้วยนะครับนะง่ายๆเลยนะ เมื่อบรรจุนะครับนะก็คือสิ่งที่บรรจุเข้าไปในกันก็จะมีนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของผงต่างๆที่ หลวงพ่อท่านได้ บรรจุเอาไว้นะครับนะ เมื่อบรรจุเสร็จแล้วก็จะปิดด้วยคั่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ เรียกว่าปิดแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับก็ปิดด้วยคั่งอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ นี่นะครับมาชมนะเยี่ยมชมนะ และส่วนที่เห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ ด้ามก็จะเป็นงา ดิบๆนะครับเป็นงาดิบๆนะเป็นสีออกขุ่นๆนะ อมน้ำตาลนิดๆนะครับนะก็ เป็นสีสันนะครับนะ อยู่ในสภาพเดิมๆว่ากันง่ายนะครับนะ พูดถึงสภาพเดิมๆนะมีดทุกเล่มนะครับนะผมได้มาก็ ส่วนใหญ่ก็เรียนท่านตรงๆมาได้มาแบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นนะครับนะ จะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ก็ว่าทุกเล่มแหละก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะครับนะ ผมก็ว่าดีที่สุดแล้วล่ะนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็คือทันยุคทัน สมัยก็คือทุกเล่มนะทุกยุคเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะมีดยุคต้นมีดยุคกลางหรือว่ามีดหลวง ยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้ก็พยายามที่จะเลือกและคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะ ก็เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่19กับ59วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับหากท่าน เห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะ ก็เนื่องจากว่าเวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่นะครับก็จะได้เด้ง ไปหาท่านนะครับจะทำให้ท่านนั้นได้รับชมเขาเรียกว่า มีดนะครับนะได้รับชมความหลากหลายของมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมและมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ก็จะได้ชมก็คืออย่างต่อเนื่องว่ากันง่ายนะ เอาละครับหากท่านไหนนะครับหรือว่าท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร นะก็อย่าลืมนะครับก็ ติดตรงไหนก็ให้กดเข้ามาถามตรงนั้นได้เลยนะครับอย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหาเอาไว้เพียงคนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ